เติบโตมาเนี่ย ท่านมาจากสวรรค์หรือเปล่า
ครับ
หรือท่านมาจากอย่างเราเราเนี่ยนะคะ
ครับ
แล้วก็ท่านท่านถูกเลี้ยงดูมายังไง
ครับ
วิถีชีวิตท่านเป็นยังไงและสิ่งที่ท่านทำเนี่ยเกิดผลต่อสังคมและประเทศชาติอย่างไรค่ะ
คือเราเราเรียนรู้กันว่าท่านได้รับการปลูกเมล็ดพันธุ์ความดีมาได้อย่างไรนะครับ
ค่ะท่าน
ความดีที่เรานิยามกันตรงนี้ก็คือเราหาคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริตมีความรับผิดชอบนะครับทั้งตนเองและสังคมและงานที่ทำ
ค่ะ ค่ะแล้วก็มีความพอเพียงตามแนวพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยค่ะ
และสุดท้ายก็คือ มีความพอเพียง ได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาใช้เป็นวิถีชีวิตนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะท่าน
ทั้งเจ็ดท่านมีใครบ้างครับช่วย
ค่ะ
แนะนำนิดครับ
เอ่อ ค่ะเอ่อพวกเราคงจะรู้จักนะคะท่านศาสตราจารย์นายแพทย์เสมพริ้งพวงแก้ว
อืมครับ
นะคะ ค่ะท่านศาสตราจารย์ธานินทร์ไกรวิเชียร
ครับ
นะคะ ท่านศาสตราจารย์กิตติคุณสุมนอมรวิวัฒน์
ทางด้าน
ค่ะ
ครุศาสตร์นะครับครับ
ทางด้านครุศาสตร์นะคะ
ครับ
ค่ะท่านศาสตราจารย์เสน่ห์จามริกนะคะ
สิทธิมนุษยชนครับ
ท่าน ค่ะ ท่าน ศาสตราจารย์ระพีสาคริก
ทางด้านกล้วยไม้
ทางด้านเกษตรนะคะแล้วก็การศึกษาหลายส่วนมากเลยนะคะท่านศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์ประเวศวสี
ครับ เกษตรและกล้วยไม้ครับ ครับ โอ้ท่านท่านนี่เป็นคนที่คนยอมรับนะครับ
ค่ะ คนยอมรับนะคะทั้งประเทศรู้จักท่านหมดนะคะท่านอาจารย์ไพบูลย์วัฒนศิริธรรมค่ะ
ครับ ท่านก็เป็น
และ เอ็นจีโอ
ภาคประชาสังคม
ทางด้าน
ที่
ประชาสังคมคนที่ทำงานเพื่อสังคมอย่างแท้จริงค่ะ
ครับ ครับตั้งแต่วัยวัยหนุ่มลาออกจากงานไป
ค่ะ
นี่อยากจะให้ยกตัวอย่างของท่านสักท่านแรกได้ไหมครับท่านคุณหมอเสมเพราะว่าท่านท่านเนี่ย
ค่ะ เออ ค่ะ
ท่านทำความดีมาตลอดชีวิตหนึ่งร้อยปีนะครับแล้วจนกระทั่งบัดนี้ท่านได้เสียชีวิตไปแล้ว
โอตล ค่ะ ค่ะ
ทางศูนย์คุณธรรมได้ไป ศึกษาแล้วไปหาข้อมูลอย่างไรบ้างครับ
ค่ะเอ่อคือทางศูนย์คุณธรรมตั้งแต่เริ่มตั้งองค์กรนะคะเราได้ ไปกราบท่านนะคะตั้งแต่ตอนนั้นท่านอายุเก้าสิบห้านะคะไปกราบแล้วก็ท่านกรุณามาเป็นประธานจัดงานสมัชชาครั้งที่หนึ่งให้เราค่ะท่านคะ
ครับ
เอ่อท่านเน้นมากในเรื่องของศีลห้าว่าเอ่อคนที่ทำงานที่ศูนย์คุณธรรมต้องมีศีลห้า
ครับ
นะคะแล้วท่านก็เป็นตัวอย่าง ท่านเกิดตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หก
ครับ
ท่านเสียชีวิตเนี่ยนะคะตอนนั้นท่านเพิ่งเสียชีวิตไม่ไม่นานนี้นะคะอายุท่านหนึ่งร้อยปีหนึ่งเดือนหนึ่งสัปดาห์หนึ่งวันค่ะที่ท่านเสียชีวิตนะคะตอนนี้
หนังสือฉบับนี้อาจจะนับได้ว่าเป็นหนังสือเล่มสุดท้ายในชีวิตท่านใช่ไหมครับที่ได้สัมภาษณ์จากชีวิตท่านจริง
ค่ะ ค่ะตอน
แล้วก็ดำเนินการจนกระทั่งออกมาเป็นรูปเล่ม
ค่ะเอ่อตอนนั้นท่านอยู่เอ่อตอนที่ไปทำนี้ท่านอยู่โรงพยาบาลแล้วนะคะแต่ว่าก็ได้คุยกับบุตรสาวของท่านนะคะแล้วก็
ครับ ครับ
ในข้อมูลต่างๆเนี่ยเราก็ได้มีโอกาสได้คุยกับท่านเป็นระยะระยะทางศูนย์คุณธรรมก็ต้องไป ฟังความคิดเห็นข้อเสนอของท่านเพื่อที่จะเอามาเป็นส่วนหนึ่งในการทำงานนะคะ
ทางศูนย์คุณธรรมได้ทำ เทปโทรทัศน์เกี่ยวกับรายการอันนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะมีสามนาทีของท่านค่ะ
ท่านผู้ชมครับลองลองชมชีวิตประวัติของท่านนายแพทย์เสมพริ้งพวงแก้วครับขอเชิญครับ
แม้โรคภัยจะรุมเร้าแต่บุคลากรทุกคนยังตั้งใจและเต็มใจให้บริการเพราะนี่คือโรงพยาบาลที่เกิดขึ้นได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของคนเชียงรายทุกระดับและด้วยการอุทิศตนของหมอหนุ่มคนหนึ่งนายแพทย์เสมพริ้งพวงแก้วผู้เดินทางไกลมาร่วมบุกเบิกงานสาธารณสุขในพื้นที่ห่างไกลซึ่งขาดแคลนทั้งบุคลากรเครื่องมือแพทย์และเวชภัณฑ์ แต่ด้วยสองมือที่แข็งขันและความคิดสร้างสรรค์คุณหมอได้แก้ปัญหาโดยริเริ่มเชิญชวนชาวบ้านมาเป็นผู้ช่วยแพทย์ตั้งธนาคารเลือดใช้สมุนไพรแทนยาราคาแพงรวมทั้งตั้งระบบเงินทุนสะสมในโรงพยาบาลจนกลายเป็นต้นแบบไปทั่วประเทศ ด้วยปณิธานของแพทย์ชนบททุกก้าวย่างต้องต่อสู้เพื่อข้ามผ่านอุปสรรคจนเกิดบทเรียนใหม่ทั้งการถอนฟันทำคลอดเด็กแฝดสยามทำน้ำเกลือจากเครื่องต้มเหล้าเพราะหมอที่เรียนรู้จึงเป็นที่พึ่งของผู้คนได้อย่างแท้จริง มาสู่ภาพใหญ่ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขสองสมัยท่านได้สร้างคุณูปการสร้างโรงพยาบาลประจำจังหวัดขึ้นจนครบทั้งประเทศเปิดทศวรรษแห่งการพัฒนาวางระบบสาธารณสุขมูลฐานปฏิรูปโครงสร้างกระทรวงสาธารณสุขตลอดจนผลักดันให้เกิดโรงเรียนพยาบาลขึ้น ในบั้นปลายชีวิตคุณหมอเสมเปิดบ้านต้อนรับลูกหลานอย่างอบอุ่นด้วยเมตตาคุณหมอในวัย เก้าสิบหก ปียังยืนถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ชีวิตสู่เด็กๆรุ่นหลังด้วยความตั้งใจเสมือนจุดคบไฟแห่งการเรียนรู้ขึ้นแล้วส่งต่อมือต่อมือต่อกันไปไม่สิ้นสุด งานครบรอบวันเกิดร้อยปีคือภาพสะท้อนคุณความดียิ่งใหญ่ที่พ่อเสมทำมาชั่วชีวิตเป็นทุนความดีที่สั่งสมอยู่ในคนในองค์กรหลากหลายที่ท่านได้ร่วมริเริ่มร่วมบุกเบิกกันมา คือผลพิสูจน์ที่ยั่งยืนของงานและชีวิตที่ยืนยาวด้วยคุณธรรม
ในทุกเวลาที่ท่านมีชีวิตอยู่ ท่านทำงานด้วยทุ่มเท และทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตอย่างแท้จริง แล้วท่านมีเวลาที่ยาวนานนะฮะ ท่านจึงมี